สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ทำอาหารนะคะ อาหารเย็น เป็นแบบฝรั่งหน่อยนะคะ เป็นหมูปั้นน้ำซอสนะคะ หมูปั้นน้ำซอสเห็ดเหลืองนะคะ เห็ดมันปูนะคะ แฟนอยากกินอาหารฝรั่งนะคะ ก็นี่นะคะ ก็แบบทำแบบไทยๆหน่อยเพราะว่าใส่พริกด้วยนะคะ ใส่เผ็ดหน่อยนึง แล้วก็ซอสพริกเอ่อพริกไทยนะคะ นี่นะคะ ก็จะกินกับมันฝรั่ง บางทีก็แฟนแฟนไม่กินมันฝรั่งนะคะ ก็กินกับข้าวนะคะ แฟนบอกว่าเบื่อเบื่อวันนี้ไม่กินอาหารไทย เอาทำอาหารฝรั่งให้นะคะ กินทุกวันอาหารอีสานเนาะ แฟนบอกอยากกินอาหารฝรั่งบ้าง จัดให้ <laughs> มามาสเตอร์เชฟจัดจัดให้ <laughs> เมียเมียทำได้ทุกอย่าง นี่นะคะ